สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆช่างภาพนะครับมืออาชีพนะครับที่มีปัญหาว่าไม่รู้จะเก็บกล้องยังไงดีนะครับ ในสถานที่ฝนตกมีความชื้นเยอะๆนะครับมันอาจจะทำให้กล้องหรือเลนส์เราเสียหายได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปซ่อมตู้รักษาความชื้นสำหรับเก็บกล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือว่าเลนส์ถ่ายภาพกันนะครับ อาการเสียก็คือเสียบปลั๊กทิ้งไว้ทั้งคืนความชื้นไม่ลดนะครับ เป็นที่อะไรไปเช็คกันครับ ครับสวัสดีครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาซ่อมตู้ไล่ความชื้นนะครับสำหรับเก็บกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับ เก็บเลนส์ช่างภาพต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็คือเสียบปลั๊กเอาไว้แล้วความชื้นไม่ลดแล้วนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวต้องมาแกะชุดทำความเย็นดูนะครับ ว่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ มาแกะดูนะครับว่าข้างในจะมีอะไรกันนะครับ เป็นพัดลมหรือเป็นอะไรนะครับ เมื่อแกะมาไม่มีพัดลมนะครับ มีชุดไดขับกระแสนะครับ จากอะแดปเตอร์แล้วก็ จากกล่อง control นะครับ ก็จะเป็นไว้ตั้งค่าอุณหภูมิความชื้นนะครับ แล้วก็ไฟเข้าแล้วก็มาขับตัวแผ่นทำความเย็นนะครับ คิดว่าแผ่นทำความเย็นตัวนี้น่าจะเสีย นะครับ เพราะว่าไม่ได้เกิดความเย็นความร้อนขึ้นมานะครับ แผงหลังแล้วก็แผงหน้า แล้วก็สั่ง ไซส์นะครับ ให้เท่าของเดิมนะครับ เช็คโวลต์ให้ดีนะครับ วัดดูว่า ตัว power supply เราใช้กี่โวลต์นะครับ แล้วก็ ต่อเข้ากับ terminal เขานะครับ ตามเดิมเดี๋ยวติดตั้ง heat sink กลับเข้าไป ให้เพื่อนๆพี่ๆอย่าสลับนะครับ แผ่นทำความเย็นนะครับ มันจะมีสองด้านนะครับ ด้านหนึ่งเย็นอีกด้านหนึ่งร้อนนะครับ ด้านเย็นให้มาที่ heat sink ตัวเล็ก นะครับ ด้านร้อนให้ไปไว้ที่ heat sink ตัวใหญ่เพื่อระบายความร้อนออกนะครับ ก็จะมี MOSFET เป็นตัวไดกระแสนะครับ เดี๋ยวผมต่อ test เอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อเช็คเรายังไม่ประกอบอ่าผมจับแล้วตัวนี้มันเย็น ถูกต้องนะครับ อันเล็กต้องเย็น นะครับ แล้วก็แผงหลังนะครับ heat sink ตัวใหญ่ต้องร้อน แต่ถ้าเพื่อนๆเจอว่าร้อนอยู่ใน เพื่อนๆก็แกะออกมาแล้วก็สลับแผ่นทำความเย็นใหม่นะครับ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก จากนั้นเราก็ประกอบ นะครับ กลับเข้าไป ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปติดตั้งที่ตู้ กับตามเดิมนะครับ เดี๋ยวเรา ต่ออะแดปเตอร์ กันดูนะครับนี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยเอาไปต่อทดสอบ ในช่วงกลางวันดูนะครับ เพื่อดูว่าความชื้นเขาลดลงจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าลดลงแสดงว่าสำเร็จนะครับ ถ้าไม่ลดก็แสดงว่ายังไม่สำเร็จต้องมาเช็คกันอีกว่าทำไมถึงไม่ทำงานชุด control ชุดหน้าไม่สั่งงานไปหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไป test กัน พรุ่งนี้นะครับ อันนี้ก็ค่ำแล้วผมก็ประกอบเก็บเอาไว้ก่อน อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเช้าแล้วนะครับ ผมก็จะมาทดสอบตู้ ไล่ความชื้นสำหรับเก็บกล้องถ่ายภาพ เก็บเลนส์ต่างๆนะครับ เมื่อไม่มีความชื้นอุปกรณ์เราจะไม่เสียนะครับ ตอนนี้นะครับความชื้นวัดได้อยู่ที่ แปดสิบสอง อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ เดี๋ยวเราจะเปิด ให้เครื่องทำงานไว้สักพักแล้วเรามาดูกันอีกทีนะครับว่า ความชื้นจะลดหรือเปล่า อ่านี่เพื่อนๆให้มาสังเกตจับตรงนี้นะครับ ถ้ามันอุ่นๆแสดงว่ามันทำงาน นี่ครับแผงหลังนี่มันจะเป็นตัว ไล่ความร้อนออกมานะครับ นี่นี่ครับจาก แปดสิบ กว่าเหลือ สี่สิบสาม ความชื้น แสดงว่าเขาลดความชื้นได้จริงครับตู้นี้ นะครับ มันก็จะทำให้กล้องเรา นะครับไม่มีความชื้นนะครับ ความเสียหายก็ไม่เกิดนะครับ สวัสดีครับ